คือคุณอย่าคิดว่า AI มาแย่งงานคุณนะ คุณน่ะจะต้องเป็นนายของมัน แล้วคุณน่ะก็จะต้องรู้ว่า AI ตัวไหนนี่มันเก่งเรื่องอะไร AI ตัวนี้เจ๋งมาก ซึ่งแบบครูหนิงชอบมากเลยอะมันเป็นสไตล์ที่บอกว่า เหมือนกับมีมือของคนเนี่ยมาเขียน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  แล้วก็เนี่ยแล้วมันก็ทำแอนิเมชันออกมาให้เราเลย แล้วก็อย่าง footage หรืออะไรต่างๆ อย่างเงี้ย เนี่ยพวกวิดีโอพวกเนี้ยค่ะ พวกเนี้ยเดี๋ยวนี้คือใช้ AI ทำได้หมดเลยนะ สมัยก่อนนี่คือต้องจ้างแบบ motion graphic นะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมจะออกกล้องเนี่ยนะ คุณสามารถใช้ AI ช่วยคุณทำได้ ซึ่งครูหนิงจะมีสอนในคอร์สที่ชื่อว่า ใช้ความรู้สร้างเงินล้านโดยไม่ต้องออกกล้อง คือหลายๆ คนน่ะยังแทบจะไม่เคยทำคลิปอะไรพวกนี้เลย คือตอนนี้ AI เยอะมากนะในโลกนี้ แต่ว่าครูหนิงอาจจะเรียกว่าจะสรุปแล้วก็จะย่อยมาให้เลยว่าต้องใช้ AI ตัวไหนตัวไหนบ้าง แล้วทำยังไงเพื่อที่คุณจะได้ทั้งคอนเทนต์ทั้งคลิปวิดีโอ ทั้งอีบุ๊กทั้งคอร์สออนไลน์เนี่ยทำยังไงที่คุณจะได้ของพวกนี้ออกมาได้เร็วที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุด คุณจะโปรโมทยังไงเพื่อทำให้แบบเฮ้ยมีคนแบบติดต่อเข้ามาเพื่อขอคำปรึกษาจากคุณ คือเรียกว่าเป็นจับมือทำเลยดีกว่า ซึ่งในคอร์สจะมีคลิปย่อยๆเนี่ยทั้งหมดเกือบ 20 คลิป ไม่ว่าจะเป็นสอนทั้งเรื่องแบบเฮ้ยวิธีการคิดคอนเทนต์วิธีการทำคอนเทนต์ยังไง จะเรียบเรียงเนื้อหายังไง แต่ที่สำคัญก็คือเรื่อง AI เนี่ยแหละ ในคอร์สของครูหนิงเนี่ยที่ชื่อว่าใช้ความรู้สร้างเงินล้าน